สวัสดีจ้าทุกคนอยากกินรีวิว ปู่ตัดหญ้าทำความสะอาดบ้านวันนี้นะคะ อยากคนตุกคนอันมันยาวเนาะ ตัดหญ้าข้างบกข้างบ้านให้มันเตียน รีวิวตัดหยกตัดหญ้า เสียงมันจะนองหน่อยเด้อลูกหลานทุกคน รอบๆบ้านให้มันเตียนทำความสะอาด อันนี้จะเป็นด้านหน้าบ้านตัดเรียบร้อยแล้วทุกคนตัวเนี้ย อันนี้จะเป็นต้นทุเรียน ตัดโคนทุเรียนด้วยตัดหญ้าต้นทุเรียนนะคะ รอบๆ ทุเรียนหญ้าทุเรียนนะคะ เรียนหมดแล้วทั้งเนี้ยรอบๆสวนทุเรียนยังตรงนั้นไม่เสร็จ ก็จะเป็นอุ้มแตง นี่ อันนี้มักแตงอันนั้นลูกหลานมักแตงใบกะเพรา อันนู้นก็ต้นทุเรียน กำลังเป็นหมาก เขาเรียกมักแตงอุรุกอุกตรุก ค่ะ เอออันนั้นออกกำลังเป็นหมากแตงอุตรุกอันนี้กลิ่นมันจะหวาน นะคะทุกคนเนี่ย หน่วยกลมๆ กำลังเป็นเต็มเลย อันนี้เป็นแล้วใหญ่แล้วอันนี้ไว้กินซุป ไว้กินหวานลูกมันก็จะกลมแบบนี้แหละทุกคน ค่ะมักแตงปลูกไว้ ข้างบ้าน ในเง่าต้นทุเรียน ลูกมันจะใหญ่ๆแบบนี้ค่ะนะคะ แตง เป็นอุ้มเป็นเครือเต็มไปถึงด้านล่าง มักแตง กำลังเป็นจู้จีวิเป็นหลายอยู่ปลูกอันแค่สองอุ่มเอง ด่างทางนี้ก็เต็มเครือ พลึงพลังไปเลยอันนี้ แตงตลุกไว้อยู่ไว้กิน เดี๋ยวย่าชิพาไปเบิ้งทางแตงกลัวกันต่อ อันนี้ก็สิป้ามักแตงกลัว ใบ มันโปกำลังเป็นหมากกินกระบทันลูกหลานนี่ กำลังเป็นลูกน้อยๆตัวเนี้ย ใบมันดก อันนี้กำลังเป็น หมากน้อยๆน้อยๆอยู่ซุ้มใหญ่กินไม่ทันบ่าสองวันสามวัน เสือเอ้ยตามแม่มาแล้วลูกหวาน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 ไอเสือของแม่ <laughs> เสือ ไอเสือเอ้ย เสือเข้าไปลิ้นในอันนั้นแล้วลูกออกมาออกมา ออกได้ปะติดติดติดบ่วงเหรอ ออกมาเร็วออกมาเร็ว เสือเอ้ย เข้าไปลิ้นในอะไรได้เดี๋ยวดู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 พี่น้อง ดูไอเสือของย่า อ้วน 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 เอ้ย ชน ตามแม่มา เนี่ยด้านทางนี้ก็ แตง พอได้ต่ำลูกหลานเอ้ยนี่ เก็บต่ำกินกับข้าวกับน้ำใส่อันนั้น พอไปได้ซื้อเขาผัดหมี่สี่ซอม รีวิว ข้างมักแตง นี่จะเป็นผักสไลด์ปลูกคู่กัน ด้านข้างล่างนี่ก็เป็นทุกคน อยู่ เนี่ย กำลังเป็น ต้นล้นเต้นเล่นอยู่ค่ะ ดูความสนความสน ออกมาออกมาอายก็มาด้วยนะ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  เนี่ย อายก็ตามน้องมาด้วย แล้วก็เล่นกันสนุกสนานเลยเหรอ อ้าว สองพี่น้อง <laughs> ได้ทีได้ทีจอบจอบ จอบอะไรลูกอือไปแล้วเข้าไปหาหนูเหรอ ไอเสือเอ้ยออกมาลูกเข้าไปทำไมน่ะเร็ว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  เนี่ยพี่มาตามนะเนี่ยออกมาเลยออกมาเลย ได้ทีนอนจอบเหรอ จอบอะไรลูกไปไปไป ไม่มีหนูแถวนี้ เข้าบ้านเราไปเร็ว ผู้พี่ก็มาจอบน้อง น้องไม่กลับก็ไม่กลับ จะเล่นเล่นด้วยกันได้ค่ะทุกคน ไอ้เสือแล้วก็ไอ้ล็อกกี้เล่นด้วยกันได้นะคะ ไม่ไม่เป็นไร อันนี้ข่าหญ้าปลูก ไว้กำลังออกดอก ข้างแตงอุ้มแตง นะคะทุกคน ดูผักสะเงงลูกหลานเต็มเป็นหวีเป็นหวี กำลังแตก ตอนแรกโอ้ตายว่าจะไม่ไม่ได้ใช่แล้วเนี่ย กำลังงามขึ้นเลย ผักสะเงง ใส่แกงหน่อไม้ใส่อ่อม กบอ่อมปลา อันนี้ก็สิเป็นต้นมะฮุงกำลังเป็นมาก ต้นแรกก็โอ้ยคนว่าจะได้กินบ่น้อดีก็ยังได้กินไว้ใส่ ตำกับกระปูน เนี่ยต้นไม้ของย่า เอามาปลูก ประดับบ้าน นะคะ แขนเต็มเลย กำลังออก งาม นี่ลูกหลานทุกคน ปลูกแขนไว้ ประดับบ้านประดับอันนั้นจะงาม เนี่ยข้างตัวนี้ก็กำลังออก กำลังเป็นดอกงามงามนะคะทุกคนนี่ อันนี้ก็ปลูกเอามาไว้ เป็นต้นกาฝาก นะคะทุกคนเนี่ย ให้ลูกหลานได้ดูบรรยากาศ ต้นไม้ต้นไหล มักแตงตัดหยอกตัดหญ้าเสร็จแล้วกระเกียงกระไกว อันนั้นจะเป็น ข้าง หญ้าเตียนเรียบร้อยแล้วนะข้างบ่อนะคะทุกคน
เอาไว้นี่ก็ที่แม่น
อันนี้ก็เป็นหอยลูกหลานหามาสองวันแล้ว ที่ทำการอันตัวนี้ลูกใหญ่ ยางไผ่มันจะหอมนะคะทุกคนกินแซ่บ หอมหวาน
บ่ได้มีนะ
ทุกคนเนี่ย สองวันแล้วจะย่างก็ย่างกินบ่ย่างก็ ไปขายไม่ค่าเขาซ้ำนี่ก็เขาก็ซื้อลูกละสิบอันโลละสิบบาท ขนาดไซส์ซ้ำนี่ก็โลสิบห้าบาทนะคะ จัดการ ขายสองวันแล้วสิได้ สองวันกับสองคน ก็สิได้อยู่ละคนละ หกสิบกว่าบาท หอยวันนี้ ขัดอะไรมันออกแล้วพ่อ
คันใบนี่บอกมันบ่เห็นจักไปใส่ ก็ใบพัดอยู่พุ่น
เครื่องตัดหญ้าทุกคน ตัดแล้วมันต้อง นั่นใบมันหลุด
เออ จึงมันหยังมันเข้าแล้วนี่
มันเข้าเลย ตัดไม่เสร็จ ต้องเลยลื้อซ่อมใหม่
เข้าเข้าเข้า ฝืดแล้วมันนี่เห็นบ่
มันเข้าตันเลยไง
บ่มอนเลยเลยเลย
อืม
แอดแอดแอด
เสือ จอบจอบจอบจะเล่นกับพี่ อ่ามาที่ลูกมาเลย ดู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  ดูไอ้เสือของเนี่ย นอนจอบมาจะเล่นกับพี่ไอ้ผู้พี่ก็นอนตรงทางนู้น เสือเอ้ย
เจ็ดคุบเลยเมียว
เนี่ย
เจ็ดคุบเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยผู้อายมาแล้วอายมาแล้วอ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยว เจ็ดคุบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมาหุ่มที่นี่ปุ๊บ
อ่ะอ่ะ
อย่าไปยองของกูเลย
สองพี่น้องเล่นด้วยกันเอ้าเอ้าเอ้า นี่เหรอ เหมียวน้อย ไอ้เสือ เล่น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 ด้วยกันได้ ไม่ทำอะไรกันเวลาพี่ไป พี่ก็จะหอมน้อง เกียเกียเกีย ไอ้เหมียวก็เล่นกับพี่เหมือนกัน เวลาจะไปไหนก็ต้องตาม เสือเอ้ย เสือ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ลาลูกและหลานอยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพแข็งแรง ลูกหลานทุกคู่ทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านขอเจริญเจริญรุ่งเรืองนะคะ บ๊ายบายค่ะ